ขายของตลาดนัดตลาดชุมชน สี่เหตุผลที่ลูกค้าจะซื้อสินค้าของคุณและกลับมาซื้อซ้ำ ในตลาดชุมชนหรือตลาดนัดมีสินค้ามากมายนะครับที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับหรือมีบางร้านก็เหมือนกันเลยนะครับขายสินค้าเหมือนกันสินค้าแบบเดียวกันเลยนะครับหรือว่าเป็นอาหารประเภทเดียวกันนะครับ ก็จะทำให้หลายๆคนนะครับเกิดคำถามว่าแล้วมันจะขายได้หรือเปล่ามันจะแย่งลูกค้ากันไหมนะครับแต่ละร้านก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับมาบอกเพื่อนๆนะครับที่ ทำอาชีพค้าขายนะครับตามตลาดนัดหรือตลาดชุมชนตลาดเมืองทั่วไปนะครับ ก็เผื่อจะได้ นำเอาไปปรับปรุงนะครับเอาไปใช้ประโยชน์นะครับกับร้านตัวเองนะครับ แต่จะมีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยครับ เหตุผลข้อแรกนะครับ เราสังเกตจากตัวเราก่อนนะครับว่าเวลาเราไปเดินตามตลาดนัดนะครับเราจะสังเกตอะไรบ้างนะครับ อย่างตัวผมเนี่ยนะครับเวลาไปเดินตามตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าไปตามตลาดทั่วไปนะครับตลาดชุมชนนะครับผมก็ จะชอบมองนะครับผมก็จะมองไปตามร้านค้าต่างๆนะครับดูว่าร้านไหนมีความน่าสนใจนะครับ มันก็จะ ก็จะสังเกตได้จากการตกแต่งร้านนะครับหน้าร้านนะครับว่ามีการตกแต่งแบบไหนนะครับมีการมีความทันสมัยไหมหรือว่าเขาขายสินค้าเกี่ยวกับอะไรนะครับเรามองไปเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะมันเป็นร้านค้าขายอะไรนะเกี่ยวกับอะไรนะครับก็มันทำให้เราสะดุดตานะครับ ก็เป็นข้อแรกนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือการจัดหน้าร้านให้ดูสะอาดดูแปลกใหม่แล้วก็ดูสะดุดตาลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลแรกนะครับที่จะทำให้ลูกค้านะครับสังเกตเห็นร้านของเรานะครับ ก็ลองลองลองไปปรับปรุงดูนะครับว่าร้านเราเนี่ยจัดร้านเป็นแบบไหนนะครับรูปแบบร้านเป็นยังไงนะครับความสะอาดความแปลกใหม่ มีการจัดใช้วัสดุอุปกรณ์หรือว่าอะไรบ้างนะครับที่มันดูความแตกต่างจากร้านคนอื่นๆนะครับเราก็พยายาม สร้างเอกลักษณ์นะครับให้กับร้านตัวเองนะครับ ให้มีรูปแบบที่แตกต่างนะครับก็จะทำให้ร้านเราเกิดความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับต่อไป ข้อที่สองนะครับ พูดจาดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความจริงใจ และ ให้ลูกค้ารู้สึกถึงความตั้งใจที่จะให้บริการนะครับอันนี้เป็น เหตุผลข้อที่สองนะครับก็คือ เกี่ยวกับอัธยาศัยนะครับเกี่ยวกับการ พูดคุยนะครับกับลูกค้าปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ลูกค้าก็จะ เราทำให้ลูกค้ารู้สึกพึงพอใจนะครับ ในการบริการนะครับ เบื้องต้นนะครับ ในการพูดคุยทักทายนะครับ หรือว่า เรียกลูกค้านะครับ ให้มาให้มาเรียกลูกค้าให้มาแบบว่า เข้ามาดูสินค้าในร้านเรานะครับ ว่าร้านเรามีอะไรบ้าง แล้วก็คอยใช้คำพูดนะครับ ในการพูดคุยกับลูกค้านะครับ ให้เกิดความรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะบริการเขาอยู่ตลอดเวลา ให้ลูกค้าได้อย่างเต็มที่นะครับ นี่ก็เป็นข้อที่สองนะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยนะครับ การเจรจานะครับ การมีมนุษยสัมพันธ์นะครับที่ดีกับลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ การเรียกลูกค้านะครับ การเจรจาพูดคุย การนำเสนอสินค้าหลายๆอย่างนะครับ ก็อันนี้ก็จะรวมอยู่ในข้อที่สองนี่แหละครับ ต่อไปเหตุผลข้อที่สามนะครับ อธิบายและแนะนำสินค้า ให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจ ประทับใจ และสนใจในสินค้า อันนี้ก็เป็นเหตุผลข้อที่สามนะครับ เห็นไหมครับว่าการที่เรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าแล้วนะครับ พูดจาดีพูดคุยแนะนำสินค้านะครับ เรียกลูกค้าหน้าร้านนะครับ แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้านะครับ พอลูกค้าเดินเข้ามานะครับ เราก็ต้องอธิบายนะครับ ให้คำแนะนำกับลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าเกิดความประทับใจนะครับ ให้เกิดความสนใจนะครับ ให้เกิดความสนใจในสินค้าของเรานะครับ แล้วก็หยุดดูสินค้าหรือว่าหยุดสอบถามในเรื่องของสินค้าของเรานะครับ แล้วเราก็ค่อยๆอธิบายนะครับ ค่อยๆนำเสนอนะครับ แล้วก็ ค่อยๆ แนะนำให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจนะครับในสินค้าของเรานะครับ ว่าสินค้าของเราเนี่ยมี ความหลากหลายหรือว่ามี รสชาติหรือว่ามีความ รูปแบบหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อธิบายให้ลูกค้าได้เกิดความเข้าใจและเกิดความมั่นใจนะครับในสินค้าของเรานะครับ ต่อไปเหตุผลข้อที่สี่นะครับที่จะทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าของเรานะครับ ก็คือ สอบถามลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไรเพิ่มเติม หรือว่าขาดเหลืออะไรนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับเกิดความพึงพอใจ แล้วก็ทำให้ลูกค้านะครับรู้สึก ถึงความเป็นกันเองของเราในการบริการ ซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ หรือเราก็จะเรียกอีกอย่างนึงว่าก็คือเป็นการบริการหลังการขายของเรานะครับ ก็คือการพูดคุยนะครับ สอบถามว่าลูกค้า ต้องการอะไรขาดเหลืออะไรบ้างนะครับ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเนี่ยมีความใส่ใจนะครับ ใส่ใจแล้วก็ดูแลลูกค้านะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จะทำให้ลูกค้ารู้สึก เกิดความเป็นกันเองนะครับ รู้สึกเป็นกันเองนะครับ แล้วก็จะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำร้านของเรานะครับ ถ้าลูกค้ามีโอกาสได้ผ่านมาหรือแวะมานะครับ นี่ก็เป็นเหตุเป็นเหตุผลข้อที่สี่นะครับ ใครที่ฟังมาถึงทั้งสี่ข้อแล้วนะครับ ใครที่ฟังมาทั้งสี่ข้อแล้วนะครับ ก็ ลองนำกลับไปประยุกต์ใช้นะครับ ลองนำกลับไปปรับปรุงใช้กับที่ร้านของเราเองนะครับ เพื่อจะให้ลูกค้านะครับ มาซื้อสินค้าของเรานะครับ แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำนะครับ ก็มี สี่ เหตุผลนะครับหลักๆนะครับ ที่ผมมาบอกต่อนะครับ บอกต่อบอกบอกเล่าบอกต่อให้เพื่อนๆได้ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เป็นสี่วิธีง่ายๆนะครับ ไม่ดูไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ถ้าเราทำได้นะครับ ก็ จะเพิ่ม ความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็จะทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อสินค้าของเราซ้ำนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ กับ สี่ เหตุผลที่จะทำให้ลูกค้าซื้อสินค้าของเรา แล้วก็กลับมาซื้อซ้ำนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ กินข่าวเล่าเรื่องกับ Eat Today สาระดีๆมีให้คุณติดตาม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ